แดงครับ
เห็นแล้วครับพี่น้อง
จะรอด รอด ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องมาเลย มาเฮ็ดคือเก่าครับ ไปรู้กันครับว่าสิได้ปะ บรรยากาศ เปิดกล้องนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับ น้ำจะไหลลงไปโขดหินนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องไปลุ้นกันว่าสิได้ปะ เปียก เปียก เปียก
โอ้หนัก
<laughs>
โอ้ไม่นะโอ้
ไปข้ามใส่ละ
โอ้ยนี่มันข้าม สะพานแต่ข้ามไม่ได้แบบนี้สะพานเขาไม่ข้าม
เนาะสะพานนั้นมัน
เออ
มันหักแล้ว
มันจะลอยข้ามได้ถ้าไปผมจะลอยข้าม
ร้อยขางเลยงานเรื่องกัน
โอ้ยยังไงเนี่ยครับ
เอาบัดนี้พี่น้องเจออุปสรรคครับพี่น้อง น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง
ครับน้ำไหลกาดนะครับน้ำไหลเชี่ยวอย่างแรงนะครับ
ฟ้าเมืองใหม่ดิดัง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 
มันเลิกบ่ล่ะ
เลิกเลยนี่
ไปที่ข้ามมาเลย เที่ยง
มันสิบ่ไหลไปพุ่นหรอ
หัวไหลไปแล้วนั่นแห้งไปนี่
เว้ยบ่แห้ง
เฮ้ย
แห้งเลย
เมืองใหม่นะเขาจะเอาสัญลักษณ์ไว้นั่นเห็นบ่
โอ้ยเมื่อกี้เขาจะเอาไม้กาดไม้เป็นมันล่มคือ
แม่นบอก
โอ้
พี่น้อง
ข้ามก็บ่ได้แท้
ข่าวมาเห็นกับเจออุปสรรคครับพี่น้อง เอา เจ้าขับไปได้ทุกคนขับไปได้ที่กัน
อ่าโอ้นี่ครับพี่น้องเกือบข้ามมาบ่ได้ครับเมื่อกี้นี่
เนาะ ผ่าน
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยโดน หลุมเลยนั่นหลุม
น้ำมันเชี่ยวครับพี่น้องมันไหลแห้งครับ
อยาอยาอยาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาอ้าวขึ้นไหลพี่
ขามามันสึกทรงยีนนี่ครับน้ำมันพัดปึ๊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 ด ไปครับพี่น้องเดินทางต่อ
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เห็ดละโงกแดงครับ
ตอนนี้เห็ดเหลือง เห็นแล้วครับพี่น้อง เขาจะเอาบ่เหมือติ
ขึ้นใหม่กับจัก
ขึ้นไหมบ่
บนหน้า
ขึ้นไหมบ่อยหน่อย
นั่นขึ้นใหม่อยู่อ่ะ เขาก็เห็นเนาะโผล่มาเป็นเห็นดิ
อ้อ
มันก็ต้องค่อยเงาะขึ้นเนาะ
ขึ้นไหมเนาะ โอ้เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ไม้นี่ สองดอกครับ
เห็ดโตกฝน โอ้นี่ครับ กินได้บ่นี่ บ่ ครับเห็ดโตกฝนครับพี่น้อง แต่มันแก่แล้วครับนี่ ครับลัดเลาะหาไปเต้ครับพี่น้อง ลุ้นไปกันครับ เข้าไปมุ่นป่าอีกนะครับ มือนี่ หาเห็ดครับพี่น้อง มัน ยังออกบ่หลาย โอ้โห เหยียบเห็ดยังนี่ โอ้เหยียบเห็ดยังนี่ครับพี่น้อง จะเหยียบเห็ดยัง นี่ครับพี่น้อง นี่เห็ดละโงกครับ เอาเดี๋ยว เอาไปอีกเดี๋ยว
โอ้จะเหยียบมันหักยัง
จักจักเห็ดยังแสดงว่า
โอ้
นี่โผล่มา โอ้โหโซเฟีย
นี่ครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ อันนี้เป็นละโงกขาวเนาะ
โอ้ งูขาว
มีอีกบ่ มันกำลังสอดเนาะ
โอ้ พี่น้อง
เอาหยิบหยิบ
นี่ครับ
นี่
ต้องปาดตีน
มันหมานเลยพี่น้องเลย
โอเค
ไป ว่าเอามีดมาเนาะ
<laughs> ไปครับพี่น้องไปต่อ นี่ครับพี่น้อง เดินทางไปเรื่อยๆ สำรวจครับมือนี้สำรวจอีกแล้ว สำรวจนะครับ ระยะของเห็ดออกนะครับ ว่าป่านี้ออกตอนไหนป่านั้นออกตอนไหนครับ ของกลางเดือน ของเครื่องเดือน
เริ่มเริ่มออกเดือนไหนนี่
พฤษภา ครับ
ลกเลยเสด็จได้
ฮะ อันนี้กินได้เนาะ เขาเอิ้นเห็ดหยัง เห็ดดิน เอาเก็บไปเลยครับพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมาครับเอาถุงมาครับมาสองมือซื้อ
ใช่ไหม ได้อาวุธ ไม่กี่อย่าง
นี่ครับพี่น้อง
เอาเอา
อ่ะ
อ๋อนี่
เอาถุงเลย เป็นละโงกเลย
นี่ครับงามๆเลย โอ้
มันออกแต่ดอนนี่ว่ะ
บไดมีดมากครับพี่น้อง
หาไข่มันแทน
งามงามงาม ป๊าบ ครั้งแรกเลยครับเนี่ย
เนาะ
งามงามเลย
ต้องมีแหละแถวนี้ต้องมีอีก
นี่นี่นี่ งาม งามครับพี่น้อง อืม
นี่ครับเห็ดละโงกครับพี่น้อง อ๋ออ๋อ เห็ดอันนั้นพูดเห็ดขาว
ตะกี้แคมมันอยู่ฝั่งที่ใด
ครับพี่น้องเห็ดหูหนู
แคมพุ่นล่ะ ฝั่ง
กระด้าง โอ้เห็ดปวก
เอาหมด
เห็ดปวก
บ้า
เอาหมด
ไม่ปวดมันเกิดไปบ่แม่
พุ่นพุ่น
เห็ดปวก
เอาหมด
จอมดำๆนี่ โอ้ยเห็ดปวกเลยเนี่ย มันแก่แล้ว แล้วครับพี่น้อง โอ้ มันหักกระโผล่ขึ้นมาแล้วครับเมียจัดตีสงสัยบ่เห็นมัน ในพอแกงนั่น ครับพี่น้อง
คุณจะบ่ได้มาอยู่
ทุ่งให้ยัง ร่องรอยพ่อใหญ่
ออกบ่ได้ตรงนี้ คนร้านออกออกเลย ออกไปเลย โอ้ยเขา
เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ <laughs> ถ่ายถ่ายถ่าย
นี่แม่นบ่
ตรงนี้แหละ ไปเลยครับพี่น้อง ครับให้เบิ่งบรรยากาศ เอา เฮือบาดไอ้หมอข้ามใช่ไหม
เขาไม่ห้องหนีก็จะได้
ครับให้เบิ่งความงามของ น้ำตก
ไปไป
โอ้สุดความ ชุ่มชื่นครับพี่น้อง ครับมาแถวนี้จะเป็น อาย มันเป็นอายแล้วละออง
ไอ้ ไอ้น้ำตก
ละอองน้ำขึ้นมาครับพี่น้อง เย็นครับแถวนี้ น้องเห็นครับเย็นๆครับ นี่เลย ครับพี่น้อง มายืนอยู่จุดนี้นะครับพี่น้องจะเห็น เป็นสายน้ำแล้วก็ เป็น สายน้ำนะครับเป็นแบบ ให้ความชุ่มชื่นอยู่ตลอดพี่น้อง นี่ครับ เขาจะเอิ้นเป็น สะพานหินนะครับนี่ ตัวนี้ก็น้ำ น้ำจะลอด ลอด หินก้อนนี้นะครับ ไหลลงมาสู่แถวพี่นะครับพี่น้อง พี่น้องจะได้เห็น อลังการนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ น้ำจะไหลลอดช่องมาทางนี้ครับพี่น้อง พูดนะครับน้ำก็จะไหลลงไปพูดนะครับ สู่ บ้าน หนองยาวโนนไทยนะครับพี่น้อง แล้วก็ไหลลงไปพูดแล้วครับ น้ำห้วยบางบาทพูดแล้วครับ ไปครับพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องครับมาสำรวจหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า ยังไม่ออกครับเห็ดดอนนั้น เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปดอนที่สองนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเห็นบ่ เพราะว่าฝนหากระตกครับ ครับพี่น้อง นะครับเข้าป่าเห็ดแล้วพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ป่าที่สองนะครับพี่น้อง ใส่ใส่ใส่ มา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 เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ <laughs> เห็ด
กอ
ก่อ
กอใหญ่ นี่ดิคนออกคนบ่เห็นตัวนี้เก็บเอาเด้อ
เห็ดก่อครับพี่น้อง ครับเห็ดก่อครับพี่น้อง
คนบ่เห็นตัวนี้แม่นเบิดนี่ใต้ไปจอดเห็นบ่
เฮ็ดยัง เฮ้ย
นี่มันกระหากระโพกมา
โอ้คนบ่เห็น เห็ดกอให้คนมันออกโอ้เห็ดกอใหญ่ตัวนี่ตัวแม่มันเสีย
ไหนไหน
โอ้พี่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 
เออมันออกไปเบิดได้จังเลยนี่คนบ่เห็น แม่นเบิดเก็บเอา
เอาละ
เห็ดละโงกก็สิทำมันโทรมาบอกมันเลย ใส่มันเข้าไปแล้ว
เออมันมันมันคือกวางเลยวะ
เห็ดกอเห็ดเสียบเลยเห็ดกอใหญ่เลยแกงเสียบขึ้น ไม่มาเฮ็ดจะได้กูเบนเฮ็ดของคน
โอ้ยมันหากระโพกมา
นะเท่าเลยโทษจังได๋มันเบิ่งในชุ่มนี่
พูด
อืมออกเบิดเขาบ่เห็น
เห็ดก้อบ่
อืมเห็ดกอใหญ่มันเสียบ
เห็ดก่อ
เห็ดก้อ
เก็บเอา เห็ดกอใหญ่เขาห้อง
นี่
แซ่บเด้อ
เป็นงูเลยตัวนี้
เออออกเห็ดกอใหญ่นี่ เห็ดนี่ออกเห็ดละโงกกอครับบัด
แม่นบ่
แม่นเห็ดนี่ออกเบิดเห็ดละโงกออก ออกคักมัน
กอเลย
นี่เลยแกงแซ่บเห็ดกอใหญ่
งามเลยพี่น้อง
พูดครับพูดดอกมันอยู่ใน
เฮ้ยเบิดเลยพี่โอ้เก็บเอาอีก
พี่น้อง โอ้ย เอาเอาสัน
เอาเก็บเก็บเอากระทุกอย่างใช่ไหม ให้แล้วเก็บเอาตัว ให้แล้วเนี่ยให้บ่ดอกงามเนี่ยเอาให้ดอกงามดอกตุ่มๆให้เขาเบิ่งไงไหม
นะครับพูด กำลังโผล่ โอ้ยพี่
ออกเบิดเลยเห็นไหม
พี่ พี่น้อง
เบิดหน่อยออกเบิดเลย
จูมครับพี่น้องนี่
ที่ให้ดอกตุ่มๆมันจะงามนี่
งามเลย
นี่ นี่กอใหญ่เลยของมัน
เห็ดก่อครับพี่น้อง
นี่แซ่บเลย
มันเป็นมันอยู่เป็นหมู่นี่เนาะ
เออมันออกลายจ้ะ
อุ้ยกำลังงาม
แม่นเบิดเลยดอกงามเห็ดกอใหญ่เอา
เก็บเก็บ
เอาคุณมันไปจูมทายคนเบิ่ง
อู้เอาไงเนี่ย
นี่นี่นี่
เบิ่งนะมันจะงามเอา
พี่น้อง
ผู้
งามเลย
เห็ดกอใหญ่ไปถึงบอกเขาเนี่ย
เห็ดเห็ดก่อใหญ่ครับพี่น้อง
เห็ดกอใหญ่ครับพี่น้อง
เห็ดกอใหญ่
เอา
เป็นห้องเห็ดกอใหญ่
เอา
เก็บอ่ะ
ป่าเข้าดงมากครับ มันต้องมีแหละครับผลไม้แปลกๆครับพี่น้อง มากอย่างครับพี่น้อง
หวานปลาบ่มีบ่
ใครรู้คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง โอ้ ปาน ปานเห็ดละโงกเลยครับ เดี๋ยวมาว่ามัน วันหกละเงะ เห็ดละโงกแดงครับ มากอันนี้ เฮ้ยโดนกระซิเมนอยู่วะนี่ หามึงดีๆ <laughs> เดี๋ยวครับคนหาเห็ดก็ลุ้นแบบว่าพอโมแล้วใหญ่ๆนะครับ
เห็ดเด่นเขายังเห็ดเด่น
ลองรอยของพ่อใหญ่นะครับพี่น้อง อุ้ยอันนี้ยังเป็นที่ใหม่ๆอยู่บ่ บ่ใหม่ปานใดครับ สร้างบริเป็นกลุ่มครับสร้างตัวเดียว สร้างตัวเดียว ทางไม่ละอ่อนสมอครับเดินทางต่อไปครับโม่ร่องรอยครับพี่น้อง
ถ้ามันออกเดี๋ยวไปมันเห็นเลยหรอกนี่ น้ำมันมันออกหมด เออเดี๋ยวเขามาหอดนี่แล้วนี่
ครับมากับนายพราน นายโพนี่เต็มเลยบ่นี่
หางดอก ดอกนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อ่า ครับพี่น้อง
ถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว โคตรลง หลายหลาย โคตรไม่หลาย